เราว่าว่าเราจะไปเข้าห้องน้ำวันนี้แต่คอยลงมาถ่ายใกล้จะจบคลิปแล้วยังไปหาบ่าวนุ่งมันอยู่ห่มไม้ฮะพอดีได้ยินเสียงอันบุญเพ่งให้
อืม
ให้บัดบอกภาษาเพิ่นบัดนี้ได้ยินแต่สร้างว่าว่าลุงเอ้ยลุงเอ้ยแม่เฮาลุงเอ้ยแม่เฮาเราแปลให้ฟังอะนะบอกภาษาเพิ่นเฮาอะบ่ฮู้
แม่เฮาตอบนี่แล้วแม่เฮาเกิดอาการอัปเดตช็อค
ยังเลี้ยวจักเลี้ยว
ตามมาลูกเลยบ่
แม่
บ่ได้ตามมาไอ้เกิกบ่
<laughs>
ไม่ว่าสิตามมาไอ้เกิก
ตื่นมาโลดตามหาลูกว่าบุญมีอยู่ใช่ปะครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะเพียงเนาะเพื่อจะมองชุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีหนึงพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันดอยเพียงเนาะยังอยู่กับเพื่อนน้องดอยพี่น้องเนาะหลังจากเกิดเหตุการณ์บ่เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดอีกคือเก่าหั่นแหละพี่น้องดังคือบ่จอยเคยเห็นตะกี้หั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าตัวนี้นะเฮาเห็นแบบเราเราพื้นขึ้นมาแน่น้อยนึงแล้วพี่น้องเรายาซักแล้ว
แม่น
อ่าเห็นนะเฮาแล่นไปเพราะว่าอยู่ในป่าเนาะเพียงเนาะก็เลยอันยังบ่ได้อันนั้นเดี๋ยวจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเนาะสบายดีเด้อบ่จอยเด้อ
สบายด
เออีเจ้าเห็นตะกี้น่ะแฮงนักกว่านี้ติบ่จอย
หนักกว่านี้ชักดนกว่านี้อีก
อืมดิ้นบึ้มๆบ่ตะกี้น่ะ
ดิ้นบึ้มๆแบบว่า
อันนี้ถือว่าเราอยากใครแน่ได้ตอนเราไปเห็นนี่เนาะ
ยันทั่วที่แต่ แม่นเราฟื้นขึ้นแล้วเราเริ่มมีสติอะนะ
เออ
น้ำลายเราสิเหือยไหลกว่านี้
ตะกี้เนาะ
แม่นตอนเรา
อันนี้ยันยันไหลไปแต่แต่มิดพุ่นเนาะเฮาบ่ฮู้เนาะ
แม่น น่าจะ
อยู่ป่าพี่น้องได้ยินแต่เสียงลูกเพิ่นให้เฮาก็บ่ได้เอะใจว่ายันว่าให้อิหยังคิดว่าแตนตอดหรือว่านั่นเพราะว่าเข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะอ่ามีแต่ว่าเขาไปเบิ่งไปชมอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยไปบ่จ้อยพอดีทั้งเอาอันนี้ก่อนไม้ไม้อยากเบิดแบตอีกแล้วไม้แบตบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเสียชื่อได้บัดนี่พี่น้องเอ้ยมันหลายปีแล้วเนาะของเก่ามันก็แบบนี้แหละมันอยากอันนั้น
มันแนวที่อยากบ่
อืม
มันแนวที่อยากบ่นี่
น้องบ่าวลาวเนาะพี่น้องกับชาวไร่เพิ่นเข้ามา
อ่ามันสิมากินนั่นกดกิโลใช้กดกิโล
เพราะว่าเพิ่นไปขุดกิโลมาเลยได้
กินตำจิโร่เมื่อกี้ว่าเมาตำจิโร่เนี่ยบ่เมื่อเช้าเนี่ย <laughs> ที่ว่าเมาตำจิโร่นะ
ไปได้วันนี้ไปได้ไหมตีนเลย
โคงโคอยู่
ไปได้ คันหมอหมออันเป็นหมอคือคือฝืนไวแต่มื้อนี้คือนานฝืนไปค่ะ
ย่านเราเป็นเทิงนะได้
ฮะ
ย่านเราเป็นเทิงแล้ว พอลูกไปน้ำหลังได้ลูกนะ ลูกแล่นไปน้ำหลังสิแม่นว่า บ่เห็นแม่มาน่ะลูกได้แล่นไปน้ำหลัง
อันมื้อนั้นคือว่าชุงโลงชุงเด้งเพิ่นสิฟื้นมาได้มันแม่นง่าย
เพราะว่า
คือนอน
ข่อยถ่ายเราประมาณสิบนาทีแหละ เราว่าว่าเราจะไปเข้าห้องน้ำวันนี้แหละข่อยลงมาถ่ายใกล้จะจบคลิปแล้วย่างไปหา บ่าวนุ่งมันอยู่ห่มไม้ฮะพอดีได้ยินเสียงอันบุญเพ่งให้
อืม
ให้บัดเว้าภาษาเพิ่นบัดนี้ได้ยินแต่สร้างว่าว่าลุงเอ้ยลุงเอ้ยแม่เฮาลุงเอ้ยแม่เฮาเราแปลฟังอะนะ เว้าภาษาเพิ่นเฮาอะบ่ฮู้
เฮาช็อกอยู่แล้วแต่เฮาเกิดอาการ after shock นี่แล้ว
<laughs> ถ้าถามนะเด้อผู้ใดนั่นก็อยากถามเราเราอันเราบ่เว้านำข่อย
ไป
บุญเพ่งอะนะ เจ้าเอิ้น
ว่าเอิ้น
เด้น่ะมาได้ผมอะ
มาแล้วบ่
อยู่เฮือนช่าง เรายังอายอยู่เราให้เนาะ เรายังอันนั้น
เอิ้นมาดูหั่นเลย บุญเพ็ง บุญเพ็ง มากินขนมเร็ว
เพราะปกติ อ่า แล้วมันคือขึ้นแบบบ่เลือกมื้อเลือกยามเลยบาดนี้
วันจะค่ำมื้อนี่
ปกติก็ออกใหม่สองค่ำสามค่ำมื้อนี้มัน
ประมาณสิบเอ็ดเนาะประมาณสิบเอ็ด สิบสองนี่แหละเนาะ
มันมันแม่นมันสิเดือนดับเด้
บ่บ่นางว่านางไปมัดเข่าไปว่าเฮ็ดเวียกนางมันสิขึ้นเด้พักผ่อนเพียงพอ
บ่ได้
เรามัดเขาเช้านี่เราอะ
อุ้ยไปหาแม่เจ้าพุ่นนะบ่มี
พอเมื่อวานเมื่อวานนี่ก็เกี่ยวข้าว ตกมื้อเช้ามากอะอัน
หาแม่เจ้า
บอกกับข่อยเบิ่งเมื่อวานเราอาการเราเมื่อวานนี่อยากสิแปลกๆเราบ่อยากปากได้ตอนมาแต่เกี่ยวข้าวนะ ก็ว่านั่น ก็ว่านางดอยสิ
บ่
บ่เพิ่นจมเพิ่นเมื่อยเมื่อยเพิ่นบ่กินบ่มีแนวกินบ่มี
ช็อกบ่วาน เอ
เออ
หยังกินเมื่อยอยากกิน
อ
เมื่อย
ข้าว เกี่ยวข้าววันจมเด้
อืม
เมื่อยเด้ว่าซั่นหิวข้าวบ่มีแนวกิน
<laughs> ผัวเธอไปก้านกบก็ได้อยู่เมื่อคืน
ได้เลยอันนี้
เนี่ยเขียดก็มีอยู่น้ำของ
อันข่อยซื้อมาเนี่ยนั่นคันข่อยซื้อของมาเนี่ยเราต้องมีแนวกินบ่
กบเลยจักโต
คุณได้อยู่ตลอด
ปาโธ่เขียด
ห้าโต
แต่ว่าบ่ลาว
ฮะ
เอาไว้บ่าว
เลย
เขียด
เอายังไว้ให้นะ
เขียด
เรียบ
<laughs> เดี๋ยวเรากินบ่ได้วะเขียดวะ
ข่อยเปิดบ่ได้วะ บ่ยอมบ่งาของไอ้เกิ่ง
ผัวเราเนี่ยบ่บ่มาเลย
อ๋อเขียดกับตัวใหญ่เด้อ
เขียดเขียดเขียดนาตัวใหญ่ทำเนาะ
มื้อนั้นก็มือปีก มื้อนั้นก็มือปีกเราให้ เขียดไม่ไข่
ยังเลยนะ
เครียด สิไว้ให้บ่าวลาว
ใส่กระถางอันนั้นมันบ่เต้นหรอกว่าป่า
เอาเงินอยู่บ่
กับปลาดุก
อ๋อ
บ่เอาเงินอีก
แล้ว
เฮ็ดได้บ่
นางลอยจะกินอยู่บ่ปลาบุญกินปลาบุญตัว
ปลาบุญ
ฮะ
ก็กินบ่ได้
กินบ่ได้บ่
เลย
กินบ่ได้เฮ็ดให้ลูกจะกิน
เอาไผอันนี้
เลย
เปิดกล้องแล้วบ่
เปิดแล้ว
ไผอันนี้น่ะชื่อจังได๋ก็เจ้า
มาเปิดอัน แยง
อ่าสบายดีเนาะสบายดี
สบายดีเด้อ อากาปินหลังชัยแท้ว้
อะไรดีเนาะ
อ้าวบุญบุญมี
า
แม่จะมาหันทางหน้าทางหลัง
บุญมี บุญมีเออเออ บ่จักหยังดอกบ่แม่เว้ย ยังน้อย หมอนั่นให้อะดิหมอน่ะ ให้เป็นตาเจ็บตาปวดเด้เราให้ก็เฮา คิดว่างูตอดเราหรือว่าแตนตอด
ยา มันยาเด้มาจัก
เออ เราว่านักช้ำเราว่าข่อยย่อบ่ได้เราอ่ะ อยากเล่นใช่แม่แน่อยากเล่นน้องแน่นะเดี๋ยวไป
บ่ได้ล้มใส่กองที่ บ่ลอย
<laughs> กำลังสิมา
บ่จัก
เออ
เดี๋ยวเอาค่ากองเลยพอแห้ง
<laughs>
นอนเกือกนอนกิน
เออกองอันนั้นนะ
เออ
พอแห้งอยู่ผู้สิไปปฐมพยาบาลเนาะ
บ่าวนุ่งใครแต่บ่าวนุ่งมานะบ่เวียงบ่จักคมเฮ็ด
อะไรบ้าง
ไปเห็นโนดกึกกึกอยู่เนาะ
และขอยานและขอ
บ่จักคมเฮ็ดข่อยก็บ่จักคมเฮ็ดย่านว่าบ่โอ้ย
เห็นแล้วคือคือยันยันมันใจขาดตายกับปานนั้น
อืม อืม บ่นุ่งว่าใครแต่ว่าเคยเห็นไอ้เกิงเฮ็ดว่ะ
มันบ่ดนตอนนั้นนะ
บ่
เออ
โอ้ยเจ้าบ่ได้เห็นแต่ทำบิดเนาะ
จักแล้วบ่ได้เห็น
มื้อนั้นมื้อนั้นเจ้านั่งจี้กล้องใช่มันจะคือล้น อันนี้
บ่นะมันกึกจากดึกๆเฮิงไหน
ฮะ
เอออันนี้มัน
คันดึกๆนะ
แบบ หรือว่าเรากินยาอยู่มันอะไรบ่
บ่กินยาเคยกินบ่ได้กินยาเลยเด้
เจ้าว่าเราอันปะยาทั้งเติมบ่อยาก
บ่บ่ได้กินคืนน่ะ
บ่ ต้องกินคู่มื้อบ่
กินมื้อเขาให้กิน
เออ
บ่ได้กิน บ่ได้กินจักมื้อเลยนางลอย สามมื้ออันนี้
มันเดี๋ยวบ่เลือกมื้อบัดนี้เนาะมันบ่ได้เป็นแต่ดนนะฮอดแล้วบ่อันสองเดือนค่ะเราเป็นตอนน่ะ
โอ้ยฮอดแล้ว
ฮอดบ่
ฮอดฮอด
เออ
บ่ได้กินยาว่าหาบ่เห็นผัวเก็บ
อันนั้นยังมาถามข่อยว่าเขาเป็นหยัง
บ่ได้จักได้มาฮอดเฮือนเนี่ยยังบ่จักว่าเราเป็นหยังได้
ว่าเก็บยาซั่นบ่
ตีท่ออันตีท่อบ่มีอันไม้ใหญ่บางเราล้มลงมันเป็นสลามมัน อ่าไม้อันนี้ไม้บิ๊ก ไม้ยูคานี่ก็มีไม้ใหญ่หัวพวดลงหันหัวเรามีแต่ขี้ดินวะ หัวพวดลงหันน่ะมันเรียบร้อยก็มีไม้ใหญ่
กะโหลก
ปานนั้นยังให้ไปหันไปนี่
คำกิ้งลงบ่อน้ำหันจักสิว่าแนวใดคือเบิ่งพอน้องจ้อยยังน้ำน้อยๆเดียวนึง ยังเรียบร้อย
ในบ้านก็ยังตายคนเดียวไดเป็นอันนี้
เออ
ตกน้ำแล้วกับโรคกำเริบมันเป็นมา
ตายคนได้นำบ้านเป็นแบบนี้นะตกลงน้ำ คเดียวหนึ่งเขาเล่นเอาน้ำกุปทัน ตอนมีอาการชักเลยมันที่ฉุบเข่านะเนาะ มันเวลาหายใจมันหายใจแห้งแบบมันสิดูดน้ำเขารถไปจ้ะ แม่นบ่น้องดอย <laughs> เออหัวจักหยัง
เก่าเจ้าคนยังจำจะบ่ได้ได้ต้องใช้เวลาอีกบ่ต้องไปนอนก่อน
เออ
นอนตื่นขึ้นมามันจังสิ
ถือว่าพื้นไว้อยู่สากจุ่มข่อยเอามาฮอดเฮือนน่ะจุ่มข่อยถามมาไผนี่ไผนี่
เอาไว้ลูกไปยังละงงยังถามชื่อผู้นั้นผู้นี้ยังสิซื้ออยู่
เออ หาก ถือว่าเธอนี่ยังอันนั่นอยู่ได้มาตื่นมามื่นตาขึ้นมาก็แม่นถามหาลูกโลดได้ทำบิดน่ะ
อ่า
ถือว่ายังอันนั่นอยู่
อะไรบ่ได้สนใจนะไผเด้อ
เออ
มาอาบน้ำยังมึนตาอยาก
โอ้
ยังเลี้ยวจักเลี้ยวมือ
ตามหาลูกเลยบ่
แม่
บ่ได้ตามหาไอ้เกิกบ่
<laughs>
แล้วว่าสิตามหาไอ้เกิก
ตื่นมาโลดตามหาลูกว่าบุญมีอยู่ใช่ปะ
เออ
<laughs> ฮะ บีบเจ้านะบ่นุ่ง
มันลงระบีบ
เออ ได้สิเอาให้เบิ่งเด้อได้จะเอาให้เบิ่งเด้อในคลิปเด้อ
บีบอยู่พุ่นเลยบ่
มีอยู่พุ่นแล้ว
แล้วพากันหามพี่มาพี่
<laughs> บ่ได้หามจนเท่าสร้างไปพุ่นได้จังเอามาน่ะทุกคนบ่กล้าเอามาได้ย่าน
ไปชิกามาเนาะ
ให้ให้ให้นางบุญมีเล่นมาเอิ้นช่าง
พากันหามคนละแข้งละขาแล้วแหละหีมาพี่เลย
โอ้ยมันเป็นตาย้านเลยว่ะ
โอ้เป็นตาย่านได้บ่ลาวเอ้ยข่อยรถย่านเถอะ
ไอ้หามอยู่บ่นางลอย
<laughs>
สายตาเขาก็ยังย้านเขาแห้ง
นี่เด้
อันนอนตะแคง
คอยที่ได้บอกให้เอานอนตะแคงมัน
คือบ่ถ่ายเห็นหน้าเห็นตานี่
จักเดี๋ยวมันจับมันสั่น
ไผก็ย่านได้
โอ้ย ค่อยสั่น
บ่ได้เห็นหน้าปานใดบ่ของเจ้าน่ะบ่จ้อย
บ่
เอ๊ะคือว่าเห็นเบิดอยู่
คันตอนนี้เห็นอยู่ตอนนี้ยังบ่เห็นเพราะว่า
เออ
เพิ่
ถ่าย
ค่อยสั่น
นจองเด้เพิ่นจอง
เฮ็ด
สั่นไปหมดเนาะ
ชานี้แหละบาจ่อยก็ดี
ไปยันเราตายนะติ
เจอเหตุเหตุการณ์บ่คาดคิดมีแต่บ่จ้อยเป็นคนเจอรถอันนี้เนาะ โอ้ ถามว่าบ่จ้อยว่านั่งบุญบุญเพ็งให้หยังคือเป็นตาเจ็บแท้บัดเพิ่นนั่งอยู่เตียงได้เพิ่นก็
คอยกำลังนั่งเว่าคลิปอยู่เนาะ
โย ไปจะไปควบทั้งน้ำมึงจับพุ่นกับบ่ได้เล่นตามหัวแล้วหัวช้างฮักเด้อแล้วจังไห้ให้บุญเกิ่งไปมัดขึ้น คิดว่าแตนตอดนางบุญงูตอด
ห้องไปแต่เจ็บแต่ปวดเลย
เราให้บ่อนวอนอยู่บ่ เราเว้าเว้าภาษาเราเนาะเฮาบ่ฮู้
พระยีไปจากมันจะเว้าประชัน ใครโยกหัวประชุมผมบุคคล
ผมก็อยู่ใกล้ๆอีก ไปขุดซะบ่ บ่ลอย
บ่แล้ว
โอ้ยบ่อันตรายได้ความเสี่ยงหลายถ้าน้องดอยยังไปเข้าของน้ำอยู่แถวนั้นอยู่อยู่นี่ความเสี่ยงหลายมันมีแต่หนองเด้ฮอบเบิด
อืม
ทีหลังบ่ต้องไปนั่นไปมันมันเป็น ไปบ่มันมีน้อง
เสี่ยงอีหลีแหล้วเพราะว่ามัน มันบ่เลือกเลยเด้บ่เลือกยามบ่เลือกวันละบาด
อย่า
แต่เก่าผัวเพิ่นยังว่า
โหมือ
ออกใหม่ ออกใหม่สองค่ำสามค่ำอะนะเดือนออกใหม่
ผัวเพิ่นเว้าติ
แม่น
ต้องระวังแต่แบบชั้นบัดนี้โยมันบ่จักมือติ
ก็วัน ก็วันศีลน่ะนะวันศีลใหญ่นะประมาณนั้น
เพราะว่าคนบ้านเฮาเคยเป็นกะเขาระวังแต่วันศีลกับอันคำหนึ่งสองคำนี่แหล้ว
นี่แล้วก็หูว่ามันมือเกิดมือเป็น
อืม
บาดนี้พัด คิดมือแล้วก็เป็นโลดบาดนางลอย
คำถึกประสบอุ้มลูกนี่จักสิว่าแนวใดเนาะ
โอ้ยอุ้มลูกก็ถิ่มลูกเลยแล้วแล้วบ่ได้มือ
อืม
จักโตจักตกจากมือยามใด
อยากเลย
เจ้าก็ถามนะสิบอกผัวอยู่ว่าปกติว่าบ่บอกว่ะ
ไผ
บ่บอกเขาบอกเขาก็บ่ฮู้แหละเนาะ
ทำเพลงหมดแล้ว
บ่ได้ยอมอยากบอก
เจ้าว่ามันเพ่งไปพุ่นเจ้าว่าไปนำพ่อไม่ใช่
ใช่
ว่านะไปกับอัน
ฮะ
ลูกสร้าง
บ่ เออ พอตอนเฮามาแรกๆตอนแต่เฮามาฮอดแต่เช้าพุ่นได้ยินอยู่เสียงห้องเอิกเอิกอยู่หมู่ภาคโลนนี่
ผัวเพิ่นน่ะบ่
แม่น
อ่ะเราสิเราจะไปเกี่ยวเขา
โอ้
ได้ยินแต่ว่าอันเมียเพิ่นว่าเสียงไอ้เกิงในห้องอะเพิ่นว่า
เราว่าเมื่อวานเราไปเกี่ยวเขานี่นี่นี่
ห้องมาใส่
เออ
นี่นี่
เจ้าบ่นางลอย แล้วว่าห้องมาถามเมีย นะ บุญมีหยอกไผอยู่ในเฮือนน่ะคือหลีหัวยำๆใส่อยู่
<laughs>
ผีไปจัก นางลอยเสียวผีมา
ไปมัดเขาดีเลย
สิไปมัดข้าว
บ้านหน้าบ้านนี่ไปทางใดบ่ได้
ไปมัดข้าวในไร
เจ้าของยังป่วย
เออเจ้าของยังนั่นอยู่ยังอยากไปมัดข้าว
บ้าสิไปมัดเขาได้เพชรเจ้าลูกเจ้า
เออ มันมีผู้เอาได้
จักว่าเราเอาขนมไปจักคอยซื้อขนมมาให้
อืม
อืม
สิไปมัดเขากัน
เออ
หรือว่าผัวสั่งไว้บ่ให้ไปมัดเขาซอยทางนี้บ่ บ่นางลอย
บ่
โดย
ผัวช่าง
ผัวสั่งย่านผัวเลยเนาะ
ผัวบอกเจ้าอยู่นี่ไปมัดเขาซอยพอนุชบ่
บ่
เออ ผัวสั่งไว้
ยังจะเปลี่ยนส่งให้ลูกแล้วฮะ
ผัวไปเกี่ยว
กล้องนะฮะเบิ่งเด้อ
ผัวไปเกี่ยวเขาซอยเจ้านั่นก็ว่าที่ได้เขา ประมาณนี้
นางลอยแก้ส่งลูกเลยลูกว่า
อืม พี่น้องเลย
แค่อะไรบ่
ครบ ครบเพิ่น
ทำไมเป็นแบบนี้ ไปมัดเข่าเดี๋ยวไปพักอยู่ให้หน้าพี่แหละมา
อันนี้ ปลาคอ โอ้ยปลาคอไว้คู่นี่จักหน่อยมันเต้นไปนี่
สั่ง
ไว้ทางนั้นบ่
สั่ง
เบิ่งเอาทาง
ดึงโตโล
อ๋อนั่นของข่อยของข่อยเอง
ของเจ้าเองบ่เออ
นี่ของลอยตายไปแล้วจ้ะ
ดึงโตโลนั่นน่ะ
ยันว่ามัน นั่น
นี่ของนางลอย
แต่จะไม่มาทำบ่
เนาะพี่น้อง
แล้วมันบ่เมื่อย เจ้าบ่เมื่อยบ่ อาจสิไปเนาะ ว่าสั่งไว้เด้
ก็ไป
ไปก็ไปเลยเฮ็ดได้ได้จ้ะ
อืม
ให้ลูกจะได้ไปเสีย
อิงตามบุญ
ฮะ
อิงตามบุญเนาะบ่ย่านตายปลาลูกบ่
ย่างเลย
เนี่ยไผจะสิเลี้ยงนางงานบุญมีกับบุญเพ็ง
หรือว่าอิงตามบุญอีก
บ่ลอย จะตายแล้วไผสิเลี้ยง ให้บ่าวลาวบ่เอามือเลี้ยง
ลูก
แน่
เอฟ ซี เพิ่นยังบอกอยู่ข่อยอยู่ว่าขโมยเอาลูกนางดอยรถมาเลี้ยงมา แล้วเบิ่งมีแต่หัว ตำไม้ตำตอกไปเลยว่ะ
ผมมันทางปลาได้นะ
นางก็ที่สิไปมัดข้าวซอย พอนุช แม่นุชนี่ก็เพื่อว่าสิได้เข้ากับเจ้านี่แหละ
มีข้าวกินแล้ว
เรากินเบิดให้เด้ จำเป็นต้องไป จำเป็นต้องบืนไปนะ
ผัวก็ไป
ผัวก็ไป
ผัวก็ไปจนกว่าสิแล้วว่าซั่นเพิ่นบอกแล้วเมื่อวานนี่
บืนไปเนาะ
ไปทุกมื้อว่ะ
โด
ตายให้มันตายง่ายหน้าแล้วเนาะ
โอ้ย
<laughs> ย่านบ่นางลอย
ย่าง
โอ้ยมันสิย่านซะ
เออบุญมี
เจ้าว่าเป็นแล้วมันบ่เป็นอีกเขาว่า
เธอนอนนะเมื่อกี้นี้นางบุญมี
ไผสิเอาลูกให้สาคันสิไปขู่เขา
มันเป็นขัง
ค้างไว้อยู่หั่นบ่ ค้างไว้อยู่กรงหั่นเนาะอยู่คอกหั่นเนาะ เดี๋ยวแต่หมดนั่นแหละจุ
หมดแดงเนาะ
หมดแดง
อืม
ผมกระโดน
อืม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 หูจักหยอกได้เด่น
ยาน่ะ มียายังแหน่บอกหรือบ่
บอกเลยดิ
ยาดีไอดีไข้กินทั้งแม่ทั้งลูก
บอกว่า ไอ้บุญเพ็งน่ะบ่สบายว่าเขาบอกว่าบ่สบายแล้วเอาสาระให้กิน
อ่า
สาระให้กินกับอามกอามกให้มันเด้กินให้สองอย่าง
แย่
อะหมอก็มีบ่
อืม เอาอย่างดีให้
เออสั่งใช้ใช้มันดังเลย
นี่
ครับบ่ได้ตอกตะปูบ่
ตอกบ่แน่น
ค่อยค่อยท่วงอยู่เจ้าว่าใส่ทั้งงายไปจักว่ะ
ใส่ใส่พิษบ่
เจ้าว่าใส่พิษไปจักว่ะคือหลังไงคำลมพัดอะหลังด้วย
ใส่พริกก็ให้แก้แล้วแหละ ยากหยัง
นี่นี่นี่
เวลาลมพัดแหละคือว่า
ใบเดียวนี่
เออตัวนี้แหละฮะฮะ เบิ่งก่อน เบิ่งชนมันก่อน แม่นนะดิ แม่นนะดิ ใส่พิษ ใส่ทั้งงายขึ้นเวลาลมตีแต่มันก็ตีงโน่นแหล้ว
มันบ่หัวเนาะ
มันบ่หัวแล้ว
อ๋อผลสารมามันก็สิเอาตี
อืม
ผลมาทางลม
เอา ก็ต้องให้เขาแป้งให้เขาแกะแล้ววะ
อืมแก้ ผมเราจะให้สร้างแก้ด้วย
ต่างอยู่ว่างบ่
มาบ่ว่างไงว่าง
ฮัลโหล
ปูเขา ใส่ไปไทย คือจิโร่บ่
กู้ให้คนอื่นมากู้แทน
เด้
สร้างแทนที่ไปนอนบ่เห็นมันถือหมอน
เด้ เด้
<laughs>
มันจิเอิ้นสร้าง
เราไปนอนเผาวังไก่ดงไปเจมันจะ
สู้ๆเด้อนางลอยเด้อ ในช่วงให้เศร้า ให้วิทย์ไว้ให้ว่าง ยาก็กินอยู่หังเอาบ่อยู่เนาะ บามื้อหนึ่งก็เอาบ่อยู่เลย
มันต้องกินยาตัวปัวโดยตรงเลย
เอาไปอยู่แล้ว
ถ้าถ้าลูกเอื้อยลูกน้องคอยตะกี้เป็นนั่น
ยืดเลยพี่น้องอ่ะ
ขันไปไทยยังได้มาเอายาอยู่อยู่สวรรค์พี่
เอาหมอขึ้นยืนเองบ่นี่นะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เศร้าแล้วเดี๋ยว
โอเค
เนี่ย
โอ้บุญมี
อันนี้ได้ซื้อเลยเจ้านะ
มาหลังนี่
คือเก่งแท้ขึ้นยืนเองก็ได้ละบัด
เลยซื้อเลยซื้อ
จากย่างแล้วจังหน่อยก็จับย่างมาพี่เล่น
เออ
จังจังหน่อยก็จับย่างมาพูดนั่น
วาง วางโลกในหัวพาดผนังเนี่ย
<laughs> ล่มโชว์ เอฟ ซี เล่น
หัวพาดผนังได้นางบุญมี
เดี๋ยวไปชิว ไอ้ชิว
เป็นตาสั่งผม
จับเลย
หยอกมาเรื่องมาจ่อยของอยากหยอก
เนี่ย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  เนี่ย
เริ่มหนาวแล้วบ้าน อากาศเย็น
พากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่สองหนุ่ม
ยังแล้ว
ยังเนาะ
ยังยัง
เออจะน่าจะกิน
ท้องไว้อยู่คือว่า
อ่าเตรียมไว้อยู่วะ
เดี๋ยวจะน่าจะกิน
<laughs>
ไอ้หิวก่อนเนาะ โอ้น้ำลายน้ำลอย
น้ำลายลูกนะ
ผ้าอ้อมแล้วเอาไปเช็ดอันปากให้ลูกไหม
เอาผ้าไปเสร็จไป
ผ้าอ้อมละลายได้จะไปยังแต่เราก็เอาไปบ่ได้ค่ะบ่ใส่
น้ำลายเฮียแล้ว
<laughs> เนี่ยเนี่ยอยากหยอกเล่น
มาให้อันลูกเอื้อยจะได้ ให้บ่ ลอย ให้บ่ลอย
บ่จัก บ่จักแนวสิว่าเนาะ โลกอันนี้นะ
อ่า
สุดแต่ยังบ่เซา
ใช้ผ้าอ้อม
จัก
ยาก็ไปซื้อมากินแล้วจักสิเฮ็ดแนวใด หลายคนก็ คอมเมนต์ไป
เอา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 
โอ้ยโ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 ย
หลายอย่างต่างๆนานามัน
อีหยังก็
หัวดูดนี่แหละ
มันสิตกป่องเลย บางคนก็ว่า หยังเอาหยังวะ
งู
เอาเลือดงูบางคนก็เอา
เลือดงูทำทาน แต่บอก
บางคนก็เอากับอิหยัง
งูกันป้อง
เอา
งูนี่ขอยบ่อยากเสี่ยงบ่ได้ยันมันมีพิษน้ำ
กระดูกลิงลมก็มีบางคนน่ะว่าแนนี่
ยันมีพิษน้ำเลือดมันเนาะบ่จ้อย
อืม
กินรส ช็อกไปเลยแห้งนักกลัวในอื่นนี่
งูงูอะไรกับงูงูกันป้องมันกับสุดผิดอยู่น้ำมันหั่น
โอ้ย
ตอดคนก็ตายโลด
เออสิไปเลยเมื่อเช้านี่เหยียบงูเห่าเมื่อเช้าอยู่บางทางเข้ามานี่ กำลังพึ่งคอขึ้นใช่พอดีถึกที่บางตีนหน้ารถ
ตายบ่
เด็กงูบ่จัก
โยกคดน้ำหันเลยนะแล้วขอยก็ไปเลย
บ่แม่นเด็กงูบ่
พึ่งคอพอดีซ้ำสามนิ้วนี่แหละโอ้มัน เทไม่เบี้ยใช่
นี่ ปล่อยนะ ปานนั้นหายวันเงินมัดเขาหาบ่อย
พับตามันยากมันยากใช่ไหม
ยังบ่ชื่นปานใดนะพักผ่อนก่อนนั่งดอย
แต่เก่าคือนอน
ยัง ยังบ่ชื่นปานใดให้ชื่นก่อน เนาะพี่น้องเนาะ
ๆอ๋อคือบ่ได้
เอาพี่น้องเว้ย
มันบ่แห้งบ่ได้ได้
อ่าเพราะว่า เฮาก็เบิ่งสังเกตเบิ่งอาการเราก็ยังแบบ สะลึมสะเลืออยู่ว่าทางอ้ายบุญเกิ่งก็ บ่อยู่แน่เนาะพี่น้องเนาะ อาการแบบนี้ก็เกิดขึ้น หนึ่งมาเนาะ อ่าฉุกเฉินว่าง่ายๆซะฉุกเฉินก็คือว่าทางทีมงานเนาะได้พากันอันนั้น อ่าพากันเบิ่งแล้วก็คือว่าเคยฮู้แล้วก็เคยเห็นทั้ง ผู้ชุมผัวเพิ่นเฮ็ดว่าให้นอน ให้นอนอยู่แล้วก็เดี๋ยวมันสิเซาเองมันเพิ่นว่าเนาะ ก็ได้พากันให้นอนอ่าคอยบีบคอยพัดไปนำมันนั่นแหละพี่น้องเนาะแล้วก็ไปนำมานำสร้าง มาเดินนำสร้างนะนางบุญมีเดินมานำสร้างก็ให้สร้างเพิ่นพามาให้เห็นนำกันหลายคนย่าน อ่าเพิ่นบ่เชื่อนะพี่น้องเนาะ ก็ต้องหลักๆแล้วก็ต้องให้คนนอกเห็นนำแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าต้องเจอเพิ่นบ่เชื่อแล้วมันสิยาก เอาพี่น้องคลิปสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เวียงเองก็ผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี หลายเด้อพี่น้องเนาะเป็นครั้งแรกที่ว่าได้เห็นกับตาได้ยินแต่ว่า นางโหนยว่าว่าซักซัก อ่าผัวเพิ่นว่าว่าซักก็ยังบ่เคยมาเจอเหตุการณ์แบบนี้จักเทื่อ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกก็ล่มแน่บรรยากาศมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดกันได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ